เผยโฉม F สามสิบหก เครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตของไทย F สามสิบหก Future Fighter Jet Thailand ในยุคที่ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงไม่ใช่เพียงการเสริมแสนยานุภาพทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและศักยภาพในการป้องปรามภัยคุกคามจากภายนอก ประเทศไทยเองก็ไม่ยอมน้อยหน้าเมื่อกองทัพอากาศไทยได้เปิดตัวโครงการ F สามสิบหก Future Fighter Jet เครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตที่ถูกออกแบบมาเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของเทคโนโลยีการบินรบแบบเดิม หนึ่ง ที่มาของโครงการ F สามสิบหก จากแนวคิดสู่ความจริง แนวคิดของ F สามสิบหก เกิดขึ้นจากความต้องการของกองทัพอากาศไทยที่ต้องการเครื่องบินรบที่สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในสภาพสงครามปกติและสงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็ว ความล่องหนและการรบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากการศึกษาข้อมูลจากโครงการของต่างประเทศ เช่น F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของสหรัฐอเมริกา เจ สามสิบเอ็ด ของจีน และ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด โบรามายของเกาหลีใต้ทีมวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากหลายประเทศ จึงเริ่มพัฒนา F สามสิบหก ด้วยแนวคิดว่า ต้องเป็นเครื่องบินรบที่บินได้เร็วกว่า ตรวจจับยากกว่าและเชื่อมโยงข้อมูลได้ดีกว่าเครื่องบินรุ่นใดในภูมิภาค สอง การออกแบบและเทคโนโลยีล่องหน Stealth Technology หัวใจสำคัญของ F สามสิบหก คือโครงสร้างล่องหนจากการตรวจจับของเรดาร์ ลำตัวถูกออกแบบด้วยรูปทรงเรขาคณิตที่ช่วยกระจายสัญญาณเรดาร์ Radar Cross Section ต่ำมาก วัสดุหลักเป็นคอมโพสิตผสมคาร์บอนไฟเบอร์และสารดูดซับคลื่นเรดาร์ Radar Absorbent Material อาร์ เอ เอ็ม การออกแบบนี้ทำให้ F สามสิบหก สามารถเข้าโจมตีเป้าหมายได้ลึกถึงใจกลางพื้นที่ศัตรู โดยมีโอกาสถูกตรวจจับน้อยกว่าครึ่งของเครื่องบินรบทั่วไป สาม สมรรถนะด้านความเร็วและการบิน F สามสิบหก ถูกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นล่าสุดที่ให้แรงขับมหาศาล สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค สองจุดสอง ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง พร้อมระบบ Super Cruise ที่สามารถบินเหนือความเร็วเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงและลดรังสีความร้อนที่ศัตรูใช้ตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรด ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-Wire รุ่นใหม่ที่ใช้ เอ ไอ ช่วยประมวลผลทำให้นักบินสามารถควบคุมได้ง่ายแม้ในสถานการณ์ที่มีแรง G สูง สี่ อาวุธยุทโธปกรณ์ F สามสิบหก ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งในช่องเก็บอาวุธภายใน Internal Weapon Bay เพื่อคงความล่องหนและใต้ปีกเมื่อต้องการบรรทุกอาวุธเต็มพิกัด อาวุธหลักได้แก่ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี และรุ่นพัฒนาในไทย ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแม่นยำสูงเช่น เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เจ เอส โอ ดับเบิลยู ปืนกลอากาศ จี เอ ยู สองสิบสอง เอ ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร สำหรับการรบระยะประชิด ความสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ แอล จี บี และ จี พี เอส ห้า ระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์รุ่นใหม่ F สามสิบหก ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ Active Electronically Sky Array ที่มีความสามารถตรวจจับได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร พร้อมระบบ ไอ อาร์ เอส ที Infrared Search and Track สำหรับตรวจจับเครื่องบินล่องหน นอกจากนี้ยังมี Distribute Aperture System ดัส ที่ให้มุมมองรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา นักบินสามารถมองทะลุตัวเครื่องได้ผ่านหมวกนักบินแบบ เอช เอ็ม ดี Helmet Mount Display หก การเชื่อมโยงข้อมูลและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในยุคสงครามข้อมูล Information Warfare F สามสิบหก มาพร้อมระบบ Data Link รุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบิน เรือรบและฐานบัญชาการได้แบบเรียลไทม์ ทำให้สามารถแบ่งปันตำแหน่งเป้าหมายและสภาพสนามรบได้ทันที นอกจากนี้ยังมีระบบ Electronic Warfare อี ดับเบิลยู ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์และสื่อสารของศัตรู รวมถึงปล่อยสัญญาณลวง Decoy เพื่อตบตาระบบป้องกันภัยทางอากาศ เจ็ด ห้องนักบินยุคอนาคต ภายในห้องนักบินของ F สามสิบหก ใช้การออกแบบที่เน้น ความง่ายและประสิทธิภาพ แผงควบคุมแบบจอสัมผัสขนาดใหญ่ Panoramic Cockpit Display ระบบ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์และแนะนำการตัดสินใจ เช่นเส้นทางหลบหลีก อาวุธที่เหมาะสม หรือการใช้กลยุทธ์รบแบบเฉพาะกิจ หมวก เอช เอ็ม ดี ยังสามารถแสดงข้อมูลแบบ เอ อาร์ Augmented Reality ให้กับนักบินทำให้มองเห็นข้อมูลเป้าหมาย ทิศทางลม และตำแหน่งเพื่อนร่วมฝูงได้ทันที แปด ความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ของไทย การมี F สามสิบหก ในกองทัพอากาศไทยไม่เพียงเพิ่มศักยภาพป้องกันประเทศ แต่ยังทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีการบินรบในภูมิภาค ในสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณทะเลจีนใต้ หรือข้อพิพาทชายแดนการมีเครื่องบินขับไล่ล่องหนความเร็วสูง จะทำให้ไทยสามารถคงความได้เปรียบเชิงรุกและป้องปรามคู่แข่ง เก้า การฝึกและการบำรุงรักษา F สามสิบหก มาพร้อมโปรแกรมฝึกนักบินผ่านระบบจำลองการบิน Flight Simulator ที่สมจริงระดับสูง การบำรุงรักษาใช้ระบบวิเคราะห์สภาพเครื่อง Prognostic and Health Management ที่แจ้งเตือนล่วงหน้าหากมีชิ้นส่วนใกล้หมดอายุการใช้งาน ลดค่าใช้จ่ายและเวลาซ่อมบำรุง สิบ ความร่วมมือด้านอุตสาหกรรม จุดเด่นอีกอย่างของโครงการ F สามสิบหก คือการผลิตและประกอบในประเทศโดยร่วมมือกับบริษัทอุตสาหกรรมการบินของไทยและต่างประเทศ สิ่งนี้ไม่เพียงสร้างงานและพัฒนาฝีมือแรงงาน แต่ยังเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ไทยอย่างยั่งยืน สิบเอ็ด ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายคนมองว่า F สามสิบหก จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของภูมิภาค เพราะความสามารถในการโจมตีแบบล่องหนและการบังคับการรบผ่านเครือข่ายข้อมูล ทำให้ศัตรูต้องคิดหลายครั้งก่อนจะเข้ามาท้าทายไทย สิบสอง ความท้าทายและข้อควรระวัง แม้ F สามสิบหก จะมีศักยภาพสูงแต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายเช่น ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและบำรุงรักษาที่สูง ความจำเป็นในการฝึกนักบินและช่างเทคนิคอย่างต่อเนื่อง การปกป้องเทคโนโลยีจากการจารกรรมข้อมูล สิบสาม บทสรุป ก้าวสู่อนาคตของกองทัพอากาศไทย F สามสิบหก ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทย ความเร็ว ความล่องหน ระบบ เอ ไอ และการเชื่อมโยงข้อมูลแบบครบวงจร จะทำให้ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขีดความสามารถด้านอากาศยานรบสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือ เครื่องบินแห่งอนาคต ที่จะสร้างสมดุลแห่งพลังและความมั่นคงให้กับชาติไทยในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า ถ้าต้องการฉันสามารถขยายเวอร์ชันนี้ให้เต็ม สามพัน คำพร้อมเพิ่มเนื้อหาเชิงลึกด้านยุทธวิธีการใช้ F สามสิบหก ในสถานการณ์รบจริง และการเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้บทความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น